เหรียญกาญจนาภิเษกในคลิปนี้จะมีด้วยกันอยู่2ชุด ชุดด้านซ้ายกับชุดด้านขวา ชุดด้านซ้ายจะเป็นชุดที่ไม่สามารถที่จะขายให้กับนักสะสมได้ พูดได้ง่ายก็คือราคาเท่าหน้าเหรียญนักสะสมไม่นิยมเล่นหา พูดได้ง่ายก็คือถ้าใครมีแบบชุดด้านซ้ายไม่ต้องเก็บแนะนำไปใช้ได้เลย ส่วนชุดด้านขวาคือชุดที่มีราคาในกลุ่มนักสะสม พูดได้ง่ายคือมีราคาซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญหลายสิบหลายร้อยหลายพันเท่านั้นเอง มาดูครับว่าทำไม2ชุดชุดซ้ายกับชุดขวานี้ชุดหนึ่งถึงขายไม่ได้ อีกชุดหนึ่งทำไมถึงขายได้ครับผม เรามาเริ่มจากชุดที่ขายไม่ได้กันก่อน ซึ่งเป็นด้านซ้ายมือ สังเกตดูดีนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่เหรียญ50 สตางค์นะครับ ชนิดราคาเล็กที่สุดดูนะครับ จับใส่มือแล้วก็หมุนนะครับนี่ จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ จับใส่มือนะครับ แล้วก็หมุนนี่เป็นพระเศียรตรงนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ จับใส่มือแล้วก็หมุนนะครับ ตั้งตรงนะครับ หมุนเห็นไหมครับ จะเป็นพระเศียรตรงทั้งหมดเลยทั้ง3เหรียญนะครับ เหรียญ50 สตางค์1 บาท และก็10 บาท ทีนี้มาดูชุดด้านขวาครับ เหตุใดจึงมีราคาและก็ขายได้ เราเริ่มตั้งแต่50 สตางค์เลยนะครับ บนสุดนะจับใส่มือแล้วก็หมุนครับ นี่เห็นไหมเป็นพระเศียรเอียงนะครับ เกือบกลับนะครับ เอียงเกือบกลับถัดมาครับ1 บาทนะครับ ผมจับใส่มือครับ เป็นพระเศียรขวางเห็นไหมครับ เป็นพระเศียรขวางนะครับ อีกเหรียญครับสุดท้ายเหรียญ10 บาท2สีนะครับ จับใส่มือแล้วก็หมุนปีกด้านหนึ่ง เป็นพระเศียรสลับนะครับเห็นไหมเป็นพระเศียรกลับนะครับ แบบนี้ จะเห็นได้ว่านะครับ แบบที่มีราคาก็คือแบบที่เหรียญนะครับ อีกด้านหนึ่งมีลักษณะนะครับ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ขวางเป็นต้นไป และก็เอียงนะครับ เอียงมากกว่าขวางนะครับ ก็คือองศาแบบนี้คือนะครับมากกว่าองศาขวางนะครับ อันนี้คือองศา ขวางเนี่ยก็คือ90 องศานะครับ เอียงประมาณนี้ก็คือ 17 นาฬิกา ส่วนนะครับแบบนี้ก็คือ 18 นาฬิกานะครับเห็นไหมครับนี่เป็นแบบนี้คือกลับเลย เมื่อมาดูเปรียบเทียบกับทางด้านซ้ายมือจะเห็นได้ว่านะครับ ชุด 1 กับชุด 2 นี้นะครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ใครไม่เข้าใจหรือนะครับ ดูคลิปแล้วอยากถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะตอบให้ทุกท่านทุกคนทุกคำถามนะครับ ถ้าตอบช้าก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่านะครับวันหนึ่งผมต้องไปตอบคำถามจ่ายให้ FC ทั้งช่องทาง YouTube ทาง LINE นะครับที่สอบถามมาและก็ทางเพจอีกด้วยนะครับ นี่คือรูปแบบของเหรียญกาญจนาที่ผมรับครับ เป็นพระเศียรขวางเริ่มจากพระเศียรขวางขึ้นไปเนาะรับเป็นพระเศียรขวางขึ้นไป แต่ถ้าเอียงนะครับยังไม่ถึงขวางนี้ขออนุญาตยังไม่รับซื้อนะครับ ราคารับซื้อใช่ไหมครับ ถ้าเป็นนะครับพระเศียรขวางแบบนี้ครับ ราคารับซื้อหลักร้อยครับ เริ่มต้นสตาร์ทในหลักร้อยนะครับ เริ่มต้นนะครับ 150 บาทถึง 500 บาทนะครับ สวยๆคมๆนะครับ เดี๋ยวผมปรับราคาขึ้นให้มากกว่านั้น ส่วนพระเศียรเอียงเกือบกลับแบบนี้ซื้อนะครับ ราคาเริ่มต้น 400 บาทนะครับ 400 บาทนะครับ ถึง 1,000 บาทนะครับ สวยๆคมๆอาจได้ราคาสูงกว่านั้น ส่วนพระเศียรสลับแบบนี้ครับ ถ้าเกิดขึ้นในเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับ ราคารับซื้อก็ 1,000 บาท คมๆสวยๆแบบอย่างนี้ผมให้ได้ 1,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพ UNC นะครับ คือไม่ผ่านใช้เลยคือ 3,000 นะครับ 3,000 นะครับผม แต่ถ้าเหรียญนะครับพระเศียรสลับไปเกิดขึ้นในเหรียญที่เป็นชนิดราคา 2 บาทกับเหรียญ5 บาท ตามที่ผมเคยไลฟ์สดให้ข้อมูลไป ยินดีรับซื้อเริ่มต้น 3,000 บาทขึ้นไปครับ ขั้นต่ำ 3,000 บาทขึ้นไปครับ คลิปนี้หวังว่านะครับคงจะนะครับ ให้ ทุกท่านที่เป็น FC ใหม่เนาะนะครับ ได้เข้าใจถึงรูปแบบและวิธีการเล่นหาเหรียญที่เป็นกาญจนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ จะได้รู้รูปแบบว่ารูปแบบที่รับซื้อเป็นแบบนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ